คน เล่น ของ แล้วก็ต้องมีแบบหน้าผีด้วยไหมหน้าผีเดี๋ยวนะ น่ากลัวหน่อยเว้ย หน้าผีแบบ เรื่องนี้นะผมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเรื่องจริงไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ตก <laughs> น่ารักมาก <laughs> เดี๋ยวนะเติม <laughs> ยิ้มด้วย เรื่องผีวันนี้ เรามานำเสนอในเรื่องคนเล่นของนะครับผมโอ้เดี๋ยวเวลานี้ได้เลยนะเนี่ยเรื่องนี้เกี่ยวกับตอนที่ครอบครัวฝั่งแม่ผมเนี่ยจะมีพี่น้องอยู่4คนนะครับผมซึ่งเป็นผู้หญิง3ผู้ชาย1นะครับผมซึ่งแม่ผมเนี่ยเขาเป็นพี่สาวคนโตเรื่องมีอยู่ว่าแม่ผมอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมีแบบว่าลูกจ้างพม่ามาช่วยแบบทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งที่เขาไปเที่ยวกันซึ่งเขาเอาคนใช้ไปด้วยเขาก็ไปเที่ยวกันแล้วทีเนี้ยน้าคนเล็กน้าคนสุดท้องเนี่ยเขารู้สึกได้ว่าตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงปลายทางเนี่ยเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่ตลอดเวลามีบางอย่างคอยตามตอนแรกน้าผมอ่ะนึกว่าเขาอ่ะป่วยเขาอาจจะแบบว่าเมารถหรือว่าเครียดจากงานอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรวันถัดมานะผมตื่นมาแล้วก็เห็นแม่ผมเนี่ยป่วย เป็นไข้สูงแล้วแบบว่าหาสาเหตุไม่ได้เพราะว่าวันที่เรานั่งรถกันมาเนี่ยแม่ผมยังไม่เป็นอะไรเลยแล้วอยู่ๆก็มาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะผมก็เริ่มแบบเอะใจแล้วว่าแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นไปลองไปถามลูกจ้างต่างด้าวแล้วเขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันมีจุดผิดสังเกตเหมือนกันก็คือเขามีอาการแบบหลบสายตาแล้วเขาไม่กล้าสบตาน้าผมแล้วน้าผมก็เริ่มแบบ แปลกๆนะเวลาไม่ได้โกหกอ่ะเขาจะสบตาเราตอนเราคุยกับเขาแต่อันนี้คือพยายามหลบตาแล้วก็แบบพูดไม่ต่อเนื่องนะผมก็เริ่มแบบเอ๊ะมันมีอะไรมันเริ่มแปลกๆอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่าเขาเข้าไปวัดหรือว่าเขาพกสร้อยพระไว้กับตัวเองแต่เขาว่าเอาสร้อยพระไปห้อยแม่ผมไว้สรุปก็คือวันนั้นแม่ผมนอนป่วยแล้วทุกคนเราก็ไม่ได้เที่ยวทีนี้คืนที่2พอนะผมไม่มีพระอยู่กับตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนเราสูญเสียเกราะป้องกันไปอะนะผมก็ฝันเห็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักแล้วเนื้อตัวก็คือเปื้อนไปด้วยโคลนคราบเหมือนคราบเป็นเลือด อะไรอย่างนี้แล้วก็บอกกับน้าผมว่ากูจะมาเอาชีวิตมึง และพี่น้องของมึงพูดวนไปวนมากูจะมาเอาชีวิตมึงและพี่น้องของมึงน้าผมด้วยความที่คือเขาต้องเรียกว่าเขามีสติอยู่ตลอดเวลาดีกว่า น้าผมก็บอกกับ ผีตัวนั้นไปว่า เราไม่ได้มีความแค้นอะไรกันเธอมาจากไหนให้กลับไปทางนั้นเดี๋ยวเราจะทำบุญไปให้อะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นผีตนนั้นก็หายไป เช้าวันถัดมามันเป็นวันกลับแล้วแล้วแม่ผมก็แบบไม่ได้เที่ยวเลยอะไรอย่างนี้นะผมก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันซึ่งแม่ผมก็ เขาก็หายจากไข้หายเป็นปกติแต่สิ่งที่น่าแปลกเนี่ยก็คือลูกจ้างต่างด้าวคนนั้นเนี่ย เขามีหน้าที่ซีด แก้มตอบ เหงื่อแตกตลอดเวลาซึ่งณตอนนั้นเนี่ยน้าผมก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นฝีมือของลูกจ้าง ต่างด้าวคนนี้แล้วทีเนี้ยน้าผมก็พยายามจะคุยกับ ลูกจ้างต่างด้าวคนนี้ว่าแบบทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร ซึ่งเขาก็ไม่ตอบจ้างคนนั้นเขาก็ไม่ตอบ แล้วพอน้าผมกลับถึงบ้านทำอะไรเสร็จสรรพปุ๊บวันต่อมาลูกจ้างคนนั้นย้ายของออกจากบ้านน้าผมไปเลยไม่ได้บอกอะไรกันก่อนย้ายของออกไปเลยหนีหายไปเลยแล้วก็ ไม่ได้ข่าวคราวอะไรจากเขาอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องแรกนะครับผมจากครอบครัวของผมเองใช่พวกทำของเนี่ยผมบอกเลยนะว่าน่ากลัวมากไม่ว่าจะเป็นของขาวหรือของดำเนี่ยน่ากลัวทั้งสิ้นน่ากลัวหมดเลยแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้พวกคุณทั้งหลายในที่เป็นช่องแชทผมเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับมันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นของขาวหรือของดำเนี่ยยังไงซะมันก็ต้องมีผลที่ตามมาทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ให้ห่างๆ อะไรพวกนี้ไว้นะเด็กๆเรื่องถัดไปเป็นเรื่องตอนที่ผมขับรถไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่เพชรบุรีชะอำแต่ตอนนั้นผมไปกับเพื่อนเพื่อนผมชื่อข้าวพอเราถ่ายรูปหาอะไรกินกันเสร็จปั๊บเราก็แบบเรากลับบ้านกันดีกว่าแต่ด้วยความพิเรนของผมเนี่ยกับเพื่อนผมเนี่ยไอ้ข้าวเนี่ยก็แบบเฮ้ยเราลองกลับบ้านโดยใช้ทางอื่นดีไหมเราเปิด GPS ไปด้วยแต่ว่าเราจะไม่เลือกทางที่มันใกล้ที่สุดเรา จะเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆตอนเที่ยงคืนกูกำลังขับรถกลับที่พักแล้วอยู่ๆก็เกิดอุตริอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ ไปเลย <laughs> ทำอะไรทำเพื่อนผมก็ไม่ห้ามเลยก็เอาเลย <laughs> ทำอะไรทำเลยเพื่อนเราสนับสนุนกันมาตลอดเอาเลยก็ไปขับไปกันเพื่อนกันพาซวย <laughs> ใช่เพื่อนกันพาเรื่องก็คือเราเห็นทางใหม่แล้วเราก็เดี๋ยวเราไปทางนี้กันขับไปขับไปเราก็เห็นสะพานขึ้นอุ๊ยผมก็แบบเซอร์ไพรส์ไงว่าแบบมันเป็นถนนชนบทที่มันแบบไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยอ่ะมันดันมีสะพานไปมันมีสะพานข้ามไปซึ่งจะมองว่าแปลกก็ใช่แต่ว่าจะมองว่ามันปกติก็ถูกเพราะว่ามันก็สามารถขึ้นได้อะสะพานอะผมก็ขึ้นไปกันทีนี้ผมก็มองแล้วแบบ ไอวิวตรงเนี้ยสวยดีนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเออได้ได้ไอ้ข้าวบอกว่าได้ แล้วเราก็ขับไปมันมาถึงทางที่ไม่มีไฟไม่มีเส้นถนนไม่มีรถวิ่งและทางพังมาก ผมก็แบบโอ้กูไม่น่าเลยเนี่ยมาทางนี้แม่งโอ้โหรถกูจะพังไหมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเออเราก็ไปกันให้สุดนี่แหละไม่เป็นไรผมขับไปผมกับเพื่อนเนี่ยก็นั่งกันไปเรื่อยๆแล้วทีนี้จู่ๆอ่ะไอ้ข้าวมันก็เงียบทั้งที่พวกเราอ่ะคุยกันมาทั้งทางเลยนะคือแบบว่าพยายามจะไม่ปล่อยให้มันเป็น dead air มันเราจะได้ไม่กลัวกันแล้วจู่ๆไอ้ข้าวก็เงียบแล้วมันก็แบบมันเหมือนมันเห็นอะไรสักอย่างซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้นอะไรซึ่งแบบอันนี้รถ ซึ่งต้นไม้อ่ะมันใหญ่แบบอย่างนี้เลยอ่ะต้นใหญ่มากแล้วมันมีกิ่งไม้ ยื่นออกมาอย่างนี้ยื่นออกมาแบบกลางถนนเลยนะยื่นออกมาอย่างนี้ แล้วมันเป็นโล้นๆเลยไม่มีอะไรโล้นๆเหมือนในข้าวมันชะเง้อมองหรืออะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ต้องโฟกัสกับถนนเหมือนกันเพราะว่าถนนมันไม่ดีแล้วมันก็เงียบแล้วผมก็แบบเอาแล้ว แปลกๆแล้วเกิดอะไรขึ้นวะแปลกๆแล้วผมก็พยายามจะชวนไอ้ข้าวคุยเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยคุยครับมันก็แบบมันโดนสะกดด้วยอะไรสักอย่าง ผมไม่มั่นใจ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ขับไปเรื่อยๆหลุมบ่อมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เริ่มแบบต้องแบบหักรถหลบหลุมอะไรอย่างนี้ จน มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ ผมขับ หัก หลบหลุมอยู่ไม่มีเส้นถนนรถผมอยู่อย่างนี้ อ่ะซึ่งหลุมอะเยอะมากผมต้องซอกแซกอย่างนี้ ใช่ไหมอย่างนี้ ซึ่ง ตอนที่ผมซอกแซกไปฝั่งนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมกลับมาหันหน้ากลับมาฝั่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะผมก็เห็นศาลร้างมาโผล่ตรงนี้เลยอย่างนี้เลยแล้วผมกับเพื่อนก็แบบ สะดุ้งอ่ะแบบเฮ้ยมันจะพอดีเกินไปหรือเปล่าก็พยายามที่จะคิดพยายามคิดในแง่บวกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ที่เราหักรถไปมาแล้วมันดันมาเจอ ศาลซึ่งมันอยู่ตรงหน้ารถเราเลยยังไม่หมดนะยังไม่หมดทีนี้เนี่ยผมกับเพื่อนก็เริ่มแบบใจไม่ค่อยดีแล้วก็เลยแบบต้องรีบขับผมก็เลยแบบรีบเหยียบเลย ผมเหยียบ ตอนแรกผมเหยียบคันเร่งสัก 20% นะผมเริ่มเหยียบขึ้นมาเป็นสัก 60-70% ทีเนี้ยไอ้ข้าวอยู่ดีๆอ่ะมันก็หันหน้ามาหาผมแล้วบอกว่า แมวเหยียบเลยเหรอผมก็ เหยียบเลยไม่เป็นไรหรอกทีนี้ถนนมันก็แบบมืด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 ตอนนั้นผมกับไอ้ข้าวก็เริ่มแบบใจไม่ดีกันทั้งคู่แล้วเพราะว่าณตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าผมกับไอ้ข้าวอ่ะทั้งคู่เลยนะเรารู้สึกว่ามีคนจ้องมองอยู่ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจิตปรุงแต่งหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนั้นนะตอนนั้นเรารู้สึกจริงๆว่ามันมีคนจ้องมองเราอยู่ ผมเลยเหยียบจาก 60% เพิ่มเป็น 80% คือตอนนั้นคิดแล้วแบบช่างแม่งแล้ว โช้คพังไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ่อมได้แล้วเราก็สามารถออกจากตรงนั้นได้ครับเราออกจากตรงนี้แล้วเพื่อนเราเห็นแสงแล้ว ดีทีนี้เราก็กลับบ้านกันทีนี้พอถึงที่พักเนี่ย ผมก็ถามไอ้ข้าวว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไมถึง อยู่ดีๆก็เงียบไปอะไรอย่างงี้ไอ้ข้าวบอกว่าตอนที่เราผ่านไอ้ต้นไม้ต้นเนี่ยไอ้ข้าวเห็นว่ามี ถุงไม่แม่นเหมือนกันว่าถุงหรืออะไรไอ้ข้าวบอกว่าอะไรไม่รู้ขาวๆ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นดำๆบนหัวเนี่ยแล้วก็เหมือนมีคนนั่งห้อยอยู่ตรงกิ่งไม้ผมก็ holy shit แล้วทีนี้ด้วยความที่ผมสงสัยอะว่าถนนเส้นเนี้ยมันคืออะไรอะ ผมก็เลยคือผมมีกล้องหน้ารถไงแล้วทีนี้มันจะเชื่อมกับหลังรถด้วยหลังรถก็จะมีกล้องอยู่เล็กๆซึ่งพอผมมาเช็คดูกล้องหลังรถอะผมเห็นว่ามันมีผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าคือมันมีเงาอะไรไม่รู้ตะคุ่มตะคุ่มปรากฏอยู่ในวิดีโอคลิปตรงถนนแล้วผมก็เลยแบบไอ้ข้าวเราโดนเราหรือเปล่าไอ้ข้าวก็แบบไม่แน่ใจแล้วสรุปคืนนั้นก็คือ เราไม่ได้นอนครับ เราตื่นกันทั้งคืนเลยแล้วแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยว่าตอนเช้าเราก็ขับกลับบ้านปกติทีนี้เนี่ยไอ้ข้าวก็ไปถามแม่เขาว่าแม่แถวถนนที่ตรงเนี้ยที่ผมขับผ่านเนี่ยมันมีสะพานไหมแล้วด้วยความที่แม่ของเพื่อนข้าวเนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่อะเนาะก็ตอบกลับมาเสียงมั่นใจว่าเอ๊ะแถวนั้นมันไม่มีสะพานนะผมกับข้าวคือแบบฮะว่าแม่ว่าไงนะครับแถวนั้นมันไม่มีสะพานหรอครับ ก็ปล่อยเป็นคำถามจนถึงทุกวันนี้ว่าสรุปแล้วตรงนั้นเนี่ยมีสะพานอยู่จริงๆหรือเปล่า